คนมองว่าเราเป็นคู่รักนะ
คนรักนักธุรกิจ
เหรอ
เพราะว่าอัพรูปไป
ใน ไอ จี มีแต่รูปขายของนั่นแล้วเราอะ
ขายของทั้งนั้นเลย ไม่ เพราะว่าเราก็อยู่กับธุรกิจไง ก็ไม่ได้ไปไหน ก็ทำคลินิกส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่วนมากก็จะมีรูปที่เกี่ยวกับธุรกิจเราอย่างเดียว
เพราะว่าตอนนี้คือวันที่ สิบหก มิถุนาที่จะถึงเนี่ยเราเปิดร้านใหม่ละเปิดคลินิกใหม่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี
สาขาสอง
ครับผมเราไปเปิดที่อุดรเพื่อรองรับลูกค้าเราที่อยู่ฝั่งทางลาวด้วยแล้วก็
อุดรด้วยแล้วเราแวกใกล้เคียงใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ย
ที่อุดรด้วย
ก็เลยแบบอัพรูปเยอะหน่อย เป็นการโปรโมท พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย
เออหลายคนมองว่าแบบ hard sell ไปหรือเปล่าลงบ่อยมากคู่เราอะไรอย่าง งี้
hard sell ปะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่
นี่ตึงเนี่ยเพราะว่าเซ็นทรัลคลินิกนะเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่หรอกมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแบบมันเป็นธุรกิจของเราเองเราก็เต็มที่ไม่ใช่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยปกติเพราะมันเป็นของเราเองด้วย แต่ก็จะมีรูปอัปเดตแฟชั่นให้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีแค่ขายของอย่างเดียวนะคะ
กลัวไหมคะเราโปรโมทค่อนข้างบ่อยกลัวคนว่าจะเบื่อไหมคะ
มันถึงอะไรนะฮะ
เราโปรโมทค่อนข้างบ่อยกลัวคนจะเบื่อ
อ๋อผมว่าก็จริงๆแล้วผมก็พยายาม ควบคุมสื่ออันนี้ก็เรียกว่าสื่อส่วนตัวแล้วกันสื่อสื่อส่วนตัวของเราเนี่ยไม่ให้มัน ไม่ให้มันแบบว่า คนเบื่อเหมือนกันผมก็กลัวอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็พยายามที่นำเสนอในในรูปแบบของตัวเราเองด้วยไลฟ์สไตล์ของเราไปกินข้าวอะไรมาอยากจะแชร์อยากจะโพสต์โชว์เนี่ยก็มี
ใช่
ทั่วไปครับผม
ก็เหมือนมีรูปสวยๆ มีอะไรอย่างงี้ก็เบรกโฆษณานิดนึงก็ให้ดูคลินิกกันไป
ครับ เบรกโฆษณา
อะไรอย่างงี้ มีฝากร้านคนมาฝากร้านเราเยอะแล้วก็ขอฝากร้านเรากลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
เออจริงๆมีคนบ่นบ้างไหมคะแฟนๆบ่นบ้างไหมแบบโปรโมทเยอะอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยมีส่วนมากถ้ามีเขาก็ไม่กดไลค์เลยอะค่ะอย่างนี้มากกว่า
ไม่น่าเจอ
<laughs> หายไปเลย
ไม่น่าช่วงนี้ไลค์น้อยมากเลยนะเราเนี่ย
หายไปเลย
เออไม่ได้แบบว่ายอด follow ตกอะไรอย่างงี้เพราะว่าโปรโมทเยอะ
อ๋อก็ก็ไม่นะก็เรื่อยๆเนาะอืมก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลายคนกลายเป็นว่ามาปรึกษาเรื่องความงามกับเรามากกว่าเราก็เอ้ยรู้สึกว่ามัน
ไม่ เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
success อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงเราทำธุรกิจกันคู่รักมีปัญหาบ้างไหมคะมีทะเลาะกันบ้างไหม
ว่าเลยจุดนั้นแล้วเนาะ
เลยเลยมาแล้วเลยมาแล้ว
โอ้น้ำมันน่ะ
อะไรน่าเกลียดมันเป็น shimmer
น้ำมันน่ะ shimmer เหรอโหมันขนาดนี้ไม่ก็ อย่างที่เคยเคยบอกพี่ๆไปว่าช่วงต้นที่เราทำธุรกิจเนี่ยเรา เหนื่อยมากเหนื่อยไม่ไม่ได้เหนื่อยทำธุรกิจเราเหนื่อยทะเลาะกัน มันความคิดเรามันไม่เหมือนกันแล้วพอเรา มันไม่ใช่อยากเอาชนะกันคือเราคิดว่าเราดีของเขาก็คิดว่าเขาดีอย่างเงี้ยมันต้องปรับจูนกันพอผ่านมาหนึ่งปีกับการทำคลินิกเนี่ยทำให้เราก็เริ่มคุยกันง่ายขึ้นรู้หน้าที่ตัวเองว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ให้เขาจัดการไปถ้าเป็นบางเรื่องก็ให้ผมจัดการ
ก็ไม่ก้าวก่ายกันอะไรอย่างงี้มากกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันในการตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังมีอะไรต้องปรับกันอีกไหมคะเรื่องธุรกิจ
ปรับเรื่อยๆอะเนาะ
พยายามใช้น้อยหน่อยนะช่วงนี้
ปรับปรับปรับกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าบางทีเอ่อผ่านมาเรามีแค่สาขาเดียว
เปิดอีกเยอะเลย ครับ
พอมันมีสองสาขาหรือจะสาขาที่สามอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
กลัวแบบว่าการบริหารมันไม่ทั่วถึงไหมคะ
ครอบครัวครับก็เราก็เลยขยายค่อนข้าง
ช้าค่อยๆ
ช้านะ เพราะเพราะเราเปิดเปิดคลินิกขึ้นมาเนี่ยเราได้ผลตอบรับค่อนข้างดีในช่วงต้นแล้วก็เรื่อยมาเนี่ยคือเป็นคนอื่นผมว่าคงรีบเปิดแล้วแหละสาขาสองเนี้ยผมก็พยายามทำให้ธุรกิจมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็พยายามเซตระบบของเราเองมีลงทุนกับออฟฟิศก่อนกับกับระบบของพวกเราก่อนจนพร้อมเปิดสาขาที่สองก็หนึ่งปีพอดีครับผม
ค่อยเป็น
อืม
เรียกว่าค่อยๆก้าวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่อยๆก้าวครับ
อย่างมั่นคง
อย่างมั่นคง
อ่า
เออ
ครับ
เออแบบนี้วางรากฐานทำอะไรหรือเปล่าคะสองคน
อะไรนะครับ
เออว่ามีวางรากฐานไว้ทำอะไรหรือเปล่า
วางรากฐานอะไร
อ๋อ
เปิดธุรกิจ
ผมก็คิดว่าผมคงจะเก็บเงินเยอะๆแล้วก็คงจะไปแต่งกับคนอื่นนะครับ ก็ต้องอยู่แล้วก็ต้องเออก็ต้อง
เครียดอ่ะ
เออ
พยายามที่
อ๋อ โอเคโอเค
สร้างรากฐานชีวิตของเราสองคน
เออ
เราสองคนนะโอเค
คือ ครับครับผมคือคือบางคนก็คิดว่าเออเราก็ถ้าเราเกิดในพื้นฐานที่ดีทั้งทั้งเขาทั้งเราเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องรออะไรอย่างเงี้ยคือ
เคลียร์
เอาว่ากันตรงๆก็จะแต่งงานก็ก็ยืมเงินพ่อแม่ไป สู่ขอก่อนอย่างเงี้ยว่างั้นเถอะแต่ผม
ไม่ไม่สินสอดไม่แพงขนาดนั้น
ผมก็พยายามอยากยืนได้ด้วยตัวเองอยากอยากสร้างธุรกิจที่มั่นคงแล้วก็ให้ทางเขาแล้วก็ทางครอบครัวเขาไว้ใจเรา
อืม
เชื่อเชื่อใจเราเชื่อมั่นในตัวเรา
ตอนนี้พร้อมยังคะ
ไม่นานหรอก ไม่นานหรอก
อืม
ประมาณนั้นเนี่ย
เออ
ได้มีพูดคุยอะไรเพิ่มเติมหรือยังคะ
พูดคุยเพิ่มเติมก็
ก็
แม่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
นิดหน่อยก็คุยเรื่องแบบงานแต่งเรื่องอะไรอย่างงี้เรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เปิ้ลเป็นคนลาวด้วยจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะลงตัวทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรเงี้ย
เรื่อยๆ
แอบกดดันไหมครับคนถามมาเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยว่าแบบเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
แต่ง
ใช่ก็ขอบวชก่อนเบียดเนาะ ก็สัก
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
คือผมใกล้จะปิดกล้องแล้วก็น่าจะได้เลิกบวชเร็วๆนี้ครับผมพอบวชเสร็จก็ปีหน้าก็เป็นปีที่สำคัญของพวกเราเพราะว่าน่าจะต้องขยายอีกเริ่มเริ่มขยายเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็อาจจะใช้เวลาเทคสักประมาณปีหนึ่งเพื่อให้เราโอเค แข็งแรงละรากรากฐานมั่นคงแล้วแล้วก็คงประมาณปีปีสองปีข้างหน้าเนี่ยครับเร็วๆนี้ครับ
อืม
ปีหกศูนย์เลยเหรอ
ปีหน้าปีหน้า
อ๋อปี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 อ๋อปีหกศูนย์
ใช่ใช่ นานเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ ก็มีโอกาส
อย่างเรื่องบวชนี้ได้ได้วันลงตัวหรือยังครับ
ยังครับเพราะว่าที่กองยังไม่ปล่อยคิวเลยครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า คุณหญิงนอกทำเนียบฝากงานเลยแล้วกันกำลังจะ on air แล้วเดือนเดือนนี้ครับปลายเดือนนี้ก็ on ไปก็ คิดว่าน่าจะถ่ายจบในเร็ววันนี้ครับ วันเกิดให้อะไร
ก็ เนี่ยแหละค่ะ ให้ของที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยซื้อนาฬิกาให้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยใส่มาด้วยนี่
เป็นไงบ้างคะพอ
ครับ
ติดเหลือเกินชอบเหลือเกิน
เออ
ไม่ไม่เขาบอกวันเกิดเธอ
เรื่องนี้ อ๋อวันเกิดฉันเหรออ๋อโอเคโอเค
วันเกิดผมเออวันเกิดของเขา
มันไม่ได้
ผมบอกตรงปีนี้ผมไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยเราไป happy birthday กันเซอร์ไพรส์กันที่ออฟฟิศ
อ๋อใช่ใช่ทำงานค่ะติดงานติดงานติดงาน
อาจจะไม่ได้ ทำงาน ก็คือเราเรามีงานแน่นมากเพราะว่ากำลังจะเปิดสาขาอย่างที่บอกก็เลย ไม่มีเวลาเลยแล้วเขาก็อยู่ติดกับเรามากโดยที่เราไม่สามารถจะเซอร์ไพรส์อะไรได้เลยเพราะอยู่กันทุกวันติดกันทุกวันเนี่ยกลายเป็นวันที่เซอร์ไพรส์ก็คือเขาก็รู้อยู่ดีอะว่าเราจะเซอร์ไพรส์
เออพี่แอปเปิ้ลอยากได้อะไรหรือเปล่า ขอเลยหรือเปล่า
โอ้ย ไม่มีหรอกครับ
ยัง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 ไม่ขอยังไม่ขอยังไม่
เออพี่แอปเปิ้ลอยากได้อะไรบ้างคะขอเลยไหม
อะไรก็ก็ โอ๊ยขอเลยเหรอ
เออ
<laughs> กลัวให้ไม่ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พยานเยอะ
ไม่หรอกไม่หรอก
โอ้
เข่าทรุด
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มีอะไรอยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าคบกันมาปีนี้ก็ปีที่เก้าแล้วเขาก็ให้มาเยอะแล้วให้มาตลอดจนไม่รู้แล้วว่าปีเนี้ยจะจะเอาอะไรอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
ไม่ได้ ไม่ได้น้อยใจว่าไม่มีของ
ไม่ไม่มีให้ตลอด
ผมผมมี Hermès ให้นะครับปั้นเป็นเป็นในเค้กในเค้ก
อ๋อ
ปั้น Hermès ให้
จะหาเวลาไปกินข้าวดินเนอร์ย้อนหลังไหมคะ
จริงๆเราช่วงนี้เราบ่อยมากเลยนะคือเราทำงานด้วยกันแล้วก็ตกดึกก็ ไปหาของกินกัน ไปหาของกินกันก็มีไปดินเนอร์กัน ช่วงนี้บ่อยครับดินเนอร์กันบ่อยมากใช่เพราะว่าได้ได้เจอกันแทบทุกวันครับ
ทำงานแต่ความหวานก็ไม่ตกนะ
ไม่ตกนะก็เรื่อยๆนะ ครับผม แล้วก็ผมก็ถ่ายละครบ้างเขาก็ถ่ายละครบ้างเวลาเจอกันก็ต้องพยายามทำให้คุ้มค่าครับ